ครับผมหลังจากน้ำมาโดนเติบกับ ท่านเบของพ่อแล้วครับ
จะห้างหน่อยห้างใหญ่
จักห้างหน่อยห้างใหญ่เด้อครับแม่เขา
พี่น้องครับเห็นแล้วครับมันลงอยู่ในกลุ่มนี่เขาไปเบิ่งมาครับพี่น้อง มัน ห้างหน่อยห้างใหญ่สำเร็จ โอ้เห็นแล้วพี่น้อง
ระวังเด้อ โอ้นี่ครับ โอ้ยห้างใหญ่ครับ
โอ้ห้างหน่อยยังพอเสยพี่น้องเอ้ย นี่ครับเห็นไหมครับพี่น้อง
ต่อหัวเสือ
ต่อหัวเสือห้างน้อยๆพี่น้อง ห้างบ่ใหญ่ปานใดครับ โอ้
เห็นบ่ครับ
ไปพี่น้องไปปล่อยไปเขาใหญ่ครับ
นี่ครับ บริษัทปันไดกล่องผม ไปหาอีกข้างไหมครับ
ไปพี่น้องบาดนีหาห้างใหม่ครับ
มาปล่อยแล้วครับพี่น้อง อยู่ในป่าย่างสูงสูงครับพี่น้อง โอ้ครับ จักสีสียังไงจังสีเห็น ดำดำคุ้มมุมครับ ห้างบักใหญ่หนึ่งครับซ้ำล้อรถเนี่ย เอาไ่ได้แล้วครับ ประมาณ50 เมตรคุณครับ แต่ว่าข้างใหญ่ได้ ซ้ำล้อรถพุ่นแหละ พี่น้องเอ้ย สองห้างแหละครับพ่อ ติดตามต่ออีกครับ ว่าสิพ่ออีกบ่ครับผม ตอนนี้พานเบียร์เพิ่นกำลัง <coughs> กินข้าว
กินข้าวกันครับพี่น้อง กินข้าวกันครับ มาพ่ออัน อยู่อันนั้น พวกย่างนี่พี่น้องเอาบ่ได้ พวกใหญ่แห้งครับ หิวข้าว
หิวข้าวพักกินข้าวครับ ติดตามต่อครับ
ครับก็ว่าไปบัดนี้ไปหาห้างใหม่
หาห้างใหม่แล้วครับ ไปพี่น้องหาห้างใหม่ครับห้างนี้ที่เดียวก็ได้แล้วครับ
ไปพี่น้องไปลุยต่อครับ
ไปต่อครับ
อย่าไปยอมแพ้ครับ ยังบ่คำครับ
ไปลุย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  หาต่อกับบัวมานพี่น้องเอ้ยมาเอาเรือลงทาซอยน้องครับ นี่
ไปจะเรือจะเลี้ยวเครื่องก็ใหม่
เดี๋ยวเขาเอาใหม่ก็ได้
ฮะ
เดี๋ยวเขาเอาใหม่ก็ได้
ไปต่อยเจ้าสองคนเอาเครื่องเลย ทำไมไม่หาย
สัญญาณของสัญญาณบ่ฮอด เฮ้ย
วิดีโอวิดีโอ
อาจารย์ฟังแน่
ไทยบ่เป็น
กินกาแฟเสย
โอ้นาทีมึงนี่มาถือโทรศัพท์นี่วะเดี๋ยวนี้
หน้าที่นักหนาแห้ง สุกลงไปเลย
โอ้ยพร้อมแข่งเรือออกพรรษา
เอาลงน้ำเป็นที่เรียบร้อยเด้อครับ
นั่น
ไป
ยังแม่เอ้ยหม้อน้ำไว้ไหนเลยเด้ ตกมันเลยยังแม่
เต้นขึ้นเรือไม่ให้ตัวมาก่อยนะ
กำลังเอาเรือลงทาแล้วครับ มาหลายคนครับ น้ำโค้งก็กำลังขึ้นครับผม
โอ้เร็วเร็วเนาะ
พ่อใหญ่ซอจอยกินเกียงครับ
ยังมาเอาเนี่ยต่อไป ฮะ
หอนน้ำแล้วครับหอนน้ำแล้ว มื้อเช้าได้ไปเก็บเห็ดเก็บเห็ดลงมาแล้วมาเอาเรือลงน้ำครับ สุดยอด <laughs> สั่นดอกว่า
คนขยัน หัวหน้าทีมงาน
สุดยอดครับสุดยอด
พ่อใหญ่ซอจอยกินเกียง กำลังเอาลงบรรยายครับมาหอดบรรยาย น้ำโขงก็กำลังขึ้นครับ
นักปานนั้นบ่เฮ้ย
เป็นตาหยอดปลาคั่งครับ นี่
นักอีดีเนาะเว้นนักเล่น
ไปหาต่อกับ บ่มานพี่น้องเอ้ยพอแล้ว ห้างน้อยๆ น้ำห้างสูงๆใหญ่ๆเทิงหยวดย่าง เลยมาเอาเรือลงทา ซอยน้องครับ หลังจากไปเบิ่งต่อแล้ว <coughs> ครับ เรือลำนี้ครับ มันมานะครับ
บักบัว มันหนักเลยบัว
เนี่ยของยานี่กำลังเอาหลักมาปักซื่อๆเหรอ โอเคยัง เก๋ๆเดี๋ยวผมเมื่อ
เอาไว้เทิงอยู่วะ
ล่มนะ
เอามึงก็บ่บอกกูไว้เทิงคุณ มึงก็บอกกูลงมาสิ
เอาทำไมลงมากับเสือกเส้นหนึ่ง
ได้เสือก ได้เสือก
เสือกมัดเรือมากเลย
เครื่องยกขึ้นได้ครับเครื่องนี้
วัน เสือกบ่ได้มาวะ ไปมาแหน่เส้นหนึ่ง
นี่หล่อเด้มี
อยู่ในหล่อบ่ในหล่อมีบ่นั่น
กำลัง ซักลักครับ ซักลักแล้วก็มัดเรือไว้ครับ มือใดลุย แลก มือใดลุย แล้วงานก่อนเพิ่นว่า จึงสิมาลุย ผมก็สิได้มาเล่นน้ำเพิ่นอยู่ครับ น้องนุ่ง น้องทราย หากินหมานคือกันครับเพิ่นนี่ก็ได้
โอ้ยผ่านแล้วที่วิวขึ้นน่ะผ่านผู้อื่นขึ้นในเบิดบัดนี้นี่นะ
เมายาดองยืนยังเซ ผมมาเท่าใดก็หมอมานมานนะครับ พ่อได้อยากได้กินครับ ปลาคัง ปลากดคัง
เจ้าน้อยตกน้ำเด้อหันข่อยเบิ่งนั่น
บรรยากาศดีครับมื้อนี้ฝนตกลิ้นครับครึ้มครับ พายุกำลังเข้า ครึ้มครับ บรรยากาศครึ้มครับเป็นแต่หยอดป้าครับ
ผลไม้กินมีหอดข้าวกินบาด
แต่ว่าทีมงานยังบ่ว่างครับกำลังเอาเรือมาลงครับ ว่างมือใดครับจังรอชมผลงานครับผม สวัสดีครับ